โอ้โห จอดดูเลยเนี่ย มา ฉีดเข้ามา มาโอ้ย โอ้ย โอ้ย มา มา โอ้ย โอ้โหน้ำเย็น มาลาดมาโอ้ยเย็นว่ะโอ้ยเย็นว่ะ โอ้ยเย็นเย็นเย็นโอ้ยเย็นว่ะ มา มา โอ้ย มาเลยโอ้ย มาเลย มา อะไร โอ้ยลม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  มองกล้องเลย ครับ มาเลยครับมาเลย โอ้ยนะ โอ้ยเย็นโอ้ยไม่แป้งไม่แป้งไม่แป้ง ครับไม่แป้งไม่แป้งไม่แป้ง จะตามไปไหน โอ้ โอ้ มา โอ้โห มันโยกมันจริง มาเป็นซาเล้ง มา มา ตามมา อ๋อ โอ้ยอยากให้น้ำมนต์ ไป ป้ายรถเลยป้ายรถเลยนี่ป้ายรถ โอ้ยโอเค ล้างมือเลยโอเคโอเค โอ้ยล้างรถให้ด้วยใจดีจัง โอ้ยล้างรถให้ด้วยใจดีจังโอ้ย มา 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 โอ้โหเต็มเน้นเลยนะ เน้นเลยนะ ยอมแล้ว ไม่ถอดไม่ถอด ไม่ถอดไม่ถอด มันซักยากหมวกมันซักยากตัวด้วยตัวนี่รถด้วย โอ้ย ล้างตัวได้ อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเต็ม โอ้โห โอ้โห ถูกกันไง โอ้ยอย่าหมวกเลยอย่าหมวกเลย โอ้โหไม่เจอไม่ด้วยโอ้โหไม่เจอไม่ด้วย โอ้ไม่เจอไม่ด้วยโอ้ยอย่าหมวกเลย มายิงมายิงมาเลยโอ้ โอ้ โอ้ยมองไม่
เอาวันนี้เราส่งท้ายกันเลยครับส่งท้ายสงกรานต์เลยนะครับ
โอ้ยมา
ปีใหม่จัดเต็มเลยนะครับส่งท้ายสงกรานต์วันนี้นะครับ
ยิงมาเลย ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย โอ้โห สาดให้น้ำมนต์เนี่ย มา โอ้ยอยากเข้าบลูทูธ เต็มที่กับชีวิต มา เต็มที่กับชีวิต มาแปะมา มา ต้อง โอเคบันทึกอยู่ โอ้โห อย่าทำร้ายไบเกอร์ เราถูกกลุ่มชายฉกรรจ์นะฮะ กูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆ
ปาเกน09ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ปาเกน09ใช่ไหมช่องพี่
ฮะ
พี่ช่องปาเกนใช่ไหม
ไม่ใช่ อ๋อใช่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 
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ล้างหน้าหน่อย ล้างหน้าหน่อย อย่าเข้าหมวกเดี๋ยว โอเค โอ้ยขอบมากขอบมากขอบมาก เอ้ยเดี๋ยวพ่อแห่มา เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่นานไม่ ไอ้ป้ายหัวชิวป้ายหัวชิว โอ้โหมองไม่เห็นเลยกู มา เดี๋ยวขอน้ำล้างหน่อยโอเค ขอว่างหน่อย มา โอ้ย มา ยังอุตส่าห์นะ โอ้โหนั่นสาดให้น้ำมนต์เนี่ย แวะเลยแวะเลยแวะเลยโอ้โหแวะเลยเนี่ย ไปเที่ยวกัน โอ้ย โอ้ยโอเคครับ เป็นหน้ากล้องหน่อย โอเค เข้าดีไหม กันเนี่ยตะเวนไปเรื่อยอ่ะจุดไหนมันคนมันเยอะก็ไปอ่ะถ่ายเดี๋ยวคืนนี้ก็นั่งตัดต่อเลย โอเค โอ้โหยังอุตส่าห์ มาเลย มา โอ้โหยังอุตส่าห์สาดนะเล่นกล้องหน่อย อย่าทำร้ายไบเกอร์ มา สาดมาโอ้โห โอ้ยฝั่งหนึ่งร้อนฝั่งหนึ่งเย็น เฮ้ยกูเข้ามา อย่าโดนกล้องอย่าโดนกล้อง